ค่ะคุณคิดคะเดี๋ยวขอเชิญไปนั่งที่โต๊ะก่อนนะคะ เดี๋ยวพาฝันขออนุญาตนั่งนะคะ พาฝันขออนุญาตนั่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับรถกันนะคะคุณคิดคะเดี๋ยวขอใบขับขี่หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะใบขับขี่ยังไม่หมดอายุนะคะ ค่ะ คุณคิดคะเดี๋ยวตรงนี้นะคะเราจะมีการทดลองขับนะคะก็คือจะมีอยู่2เส้นทางนะคะจะมีระยะใกล้และไกลค่ะไม่ทราบว่าคุณคิดอยากทดลองขับแบบไหนคะ
ระยะใกล้ครับ
เอาเป็นระยะใกล้นะคะค่ะได้เลยค่ะถ้างั้นเดี๋ยวตรงนี้นะคะจะเป็นเอกสารนะคะให้คุณคิดกรอกนะคะเอกสารตรงนี้นะคะจะมีกรอกทั้งสองอันนะคะก็คือว่าตรงนี้จะเป็นการก่อนทดลองขับนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นหลังทดลองขับค่ะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงให้คุณคิดกรอกตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวพาฝันขออนุญาตไปเตรียมรถให้ก่อนนะคะค่ะ ค่ะนี่แบบใบขับขี่ค่ะคุณคิดคะเดี๋ยวรถเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเชิญทดลองขับกันค่ะได้เลยค่ะ ขอเชิญรถค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเชิญนั่งค่ะ ค่ะพาฝันขออนุญาตยืนนะคะอันนี้นะคะคุณคิดคะจะเป็นการปรับเบาะค่ะก็คือจะเป็นปรับแบบไฟฟ้านะคะเดี๋ยวลองปรับให้พอดีก่อนค่ะ ก็อันนี้นะคะเดี๋ยวจะเป็นวิธีการปรับพวงมาลัยตรงนี้นะคะ ค่ะสามารถปรับขึ้นให้เอาให้ถนัดได้เลยนะคะแล้วก็ ค่ะแล้วก็ส่วนตรงนี้ค่ะจะเป็นการปรับกระจกนะคะอย่างฝั่งนู้นนะคะหมุนได้เลย แล้วก็เดี๋ยวรบกวนดูตรง กระจก ค่ะแล้วเดี๋ยวรบกวนคุณคิดค่ะคาดเข็มขัดด้วยนะคะเดี๋ยวพาฝันขออนุญาตไปนั่งที่ฝั่งนู้นนะคะ ค่ะคุณคิดคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะเดี๋ยวพาฝันเอาโทรศัพท์นะคะของคุณคิดวางไว้ตรงนี้นะคะเพราะว่าตรงนี้ค่ะมันจะสามารถชาร์จไปในตัวได้เลยนะคะใช่ค่ะ
ครับผม อืม
ค่ะคุณคิดคะหลังจากที่ทดลองขับแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคเลยครับ
คุณคิดคะเดี๋ยวยังไงอะค่ะพาฝันจะขออนุญาตพาไปกรอกรายละเอียดเอกสารนะคะหลังจากที่ทดลองขับนะคะเดี๋ยวเชิญที่โต๊ะเลยค่ะ
ได้ครับ
ค่ะเชิญค่ะค่ะคุณคิดคะเดี๋ยวยังไงอะค่ะพาฝันรบกวนกรอกเอกสารหลังทดลองขับให้ด้วยนะคะนี่นะคะตรงนี้เลยค่ะแล้วก็เซ็นให้ด้วยนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ